พี่น้อง เห็นบ่ เป็นตับๆ อยู่ เฮ้ย น้อยคักโพด เอ้า พอ พอ เอาไว้ส่ำนั่นละ น้อยคักโพด เจออีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า นี่ สวยๆ เลยเนาะ นี่ นี่กำลังงามตัวนี้ งามอยู่ตัวนี้ คันลาวใหญ่นี่ อุ้ยเนาะพี่น้อง บ่ทันใหญ่ดอกจ้ะ <laughs> มาลางเทื่อก็สิบ่ทันคนหลาย มาทันเก็บ รุ่นนี้ก็เก็บเลยล่ะ โอ้ย มันมาไกลพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่แถวบ้านแพทย์เด้อจ้ะเด้อ อยู่ไกล นี่จ้ะ เสียงเอื้อยข่อยเอิ้นข่อยตกใจบ่นึง <laughs> ต้องสังเกตได้ค่อยสิเห็นพี่น้อง เห็นบ่ หนามาบังอีก เห็ดกะหังหยา หายากๆ ยาหังสิมาแย่งซีนอีก นี่จ้ะ นี่จ้ะ เลิศอยู่เด้อ เลิศ เลิศ เจออีกแล้วจ้า เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดก่อบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นนะ เบิ่งขาเราติล่ะ เฮ้ย เจอจังซี่เนี่ยมันเป็นตาหลุ่นแท้ๆ เด้อ งามเนาะ หน่วยเพิ่นงามคัก เอาขวดน้ำออกก่อน เบิดทับกับอันนี้เบิดแตกเบิด ดอกนี่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 บ่แม่น เอ้ย เราเฒ่าเบิดเลยนี่ สร้างเอาไปให้พี่นา เพื่อพี่นาเราเอา เอ้ยจ้า โอ้ย เอื้อยข่อยก็ได้ เราแกล้งแพท แพท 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 อยู่เพิ่นเอิ้นเฮาน่ะพี่น้อง เฮ้ย ตกใจ พุ้นน่ะ <laughs> เออ <laughs> พี่น้อง จังแม่นงามคัก ฮะ ก็คือกันนั่นแหละ พี่น้อง เอาโอ้ไม่ดู
ว้าว
โอ้ว่าสั่น
ว้ายพี่น่ะพ่อโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยพุ่นน่ะ ป๊าด
ใส่
นี่
เฮ้ย อยู่ในถุงในป่า
นี่มันนี่พี่
วาย
ป๊าด
ปาดวุ้
ว้ายว้า
ย โอ้ยบักงามหนึงวาย
อ้วนอ่ะอ้วน
แจ็คพอตแจ็คพอตพี่น้องเอาเก็บเก็บเก็บ
อ้วนละเบิ่ง
อุ
พุ่นน่ะเสีย
ทานางแล้วบ่ดูนี่
้ย
มันเสียมันด้วยจ้ะอยู่ในป่าน่ะ
อุ้ย งามค่ะเนาะเอี่ยเนาะถ่ายรูปแน่นั่นอย่าเฝ้าเก็บถ่ายรูปแน่
ละลายแล้วลูก
บ่ มาให้น้องถ่ายเอากันนะ
มาถ่ายเอา
ผู้ได้เพิ่นพี่น้อง
แปะแปะแปะ
นั่งย่างดี
ปาดใหญ่เอ้ย
สวดมนต์แน่จอย
ว้าย สุดยอด
ขอให้ใหญ่ในท้องขอให้อ้วนด้วยพี่กินเข้าไปแล้วขอให้อร่อยว้า
<laughs> ว้ายอุ้ยนี่ถ้ารุ่นนี้พอดีเลยเนาะรุ่นเนี้ยพอดีเลย
นี่มันบ่นี่ ขาเพิ่นนี่ นี่ละรุ่นนี้ละนี่นะพี่อ่ะโอ
ว้าย้
ย
พี่น่ะว้ายว้าย
พี่จับได้พ่อแม่
เห็นบ่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะจิ้มเอาจิ้มเอาเออจิ้ม
พี่น้อง ชี้
ห้วยเอี่ยแล้วคือได้เฮ็ดหลายแท้
เอาคนเก่งเนาะสุ
อุ้ยแล้วคือเก่งค่ะ
โอ้แม่นดอก
นี่ เขานี่เก็บซอย
นั่นนั่นอีกนั่นอีกดอกนึง
เดี๋ยว
เพื่อนอ่ะ
มาเบิ่งกระต่ายใหญ่
ว้าวไปได้จะไปลาเก็บมาพุ่นน่ะ
เฮ้ย
บ่ปากบ่เบาได้เดี๋ยวนี้บ่เอิ้นรถหมู่
บ่ปากบ่เว้า เอิ้นหมู่แน่เห็นว่าก็ได้บ่ติ
เฮ็ดงามๆเอิ้นหมู่ไปถ่ายแน่ก็บ่ได้ฝรั่งก็ได้
อ่อนตัว
เย้แล้วสิว่าสิบ่มาน้ำสูอีกแล้ว
ยังกับฝรั่งเข้าค่ำกับฝรั่งสองค่ำกับ
ซุ่มนี่
กับ
ฝรั่ง
เสามาน้ำคนไทยแล้วพุ่นสิว่าล่ะ
ฝรั่ง
คนไทยนี่เว้าพื้น ฝรั่งว่ะ
จกเอาแน่จกเอาแน่นะ
พ่อแม่พี่น้องสุดท้ายมาแล้วหัวจุ่มกันอยู่
แม่นมาหัวจุ่มกันย่างไปจนวิ่นกับบ่ได้ได้แต่เบี้ยมัน
เอาลงไปได้เต็มกระตาเลย
สุดท้ายมัน
ไว้ไปเบิ่งติล่ะ
นี่ หัวซุ้มกันอยู่หมองนี่พ่อแม่พี่น้องเลย
เต็มอยู่มีแต่กระตา
เอามีแต่กระตา
จะไปเบิ่งกันติล่ะในกระตานะ
โอ้ยยังเอาไปได้เต็มกระตาเลยจะสุ
ได้หลายอยู่
พี่น่าได้หลายก็หมู่เพราะว่า
กระตา แม่นแล้วได้เฮ็ดแดง เดี๋ยวจะเอาไหไปร่วมกัน
เพื่อจะไป
พี่หน้า
ตำแก้วหรือจะไปแกง
ทำแก้วมากินเออ จอย
วายดูดอกนี้
ปาด มาป่านแกง
เฮ้ยจะมันงามเนาะคุณนะ
สวยปุ่นนะเว้ยปุ่นนะ
อู้มันแห้งไหมแฮะ
มันแห้งมันแห้ง
เห็นบ่
เดี๋ยว
น้อง
ตกลงมา
พี่น่ะเพิ่งพี่น้องกระตาเล่า
ปาด
ตาใหญ่
โอ้ยติดเต็มกระตา
อยู่เต็มกระตาแล้วอันนี้ของแพทย์กับมี่คือกันนี่เอา
เนี่ยจะไป
นี่
เอาไปแกงเลยจะไปเอ็ด
เออไปแกงเห็ดหยังโอ้ยตอนนั้นดอกนั้นทีมซะมันเฒ่าแล้วเอ้ย
มันจะ
มันเฒ่าได้ปลาแล้วได้เอ้ย
นี่เรื่องอะไร
ว้ายบ่พากันเห็นพะนะว้า
ว้าย ว้าย
ย
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
ว้าย
ว้าย ให้ดึงน้ำเนี่ยจักดอก
ว้ายเบิ่งเนี่ย
งามปานนี้ ให้น้องดึงน้ำเนี่ยเอ้ยดึงคนละดอกอ่ะ
โอ้เอาเป็นคนละจอมคนละจอม
ดึงเอามาดึงพี่หน้า
จ้าจ้า
มาเอาจ้าจ้ามาจ้าเดือยก็ได้เดือย่ดึงดีๆนะ
หนึ ง หนึ่งสอง
ไงเห็นงามๆดึงดีๆ เอ
หมดแล้วโอ้ย
ย
อ้าวเจ้าก็ได้ดอกงามมาหมดเอาก็ผู้งามเนาะ
เอออุ้ยผู้งามเพิ่นผู้งามให้เพิ่นไปพูดอ้า
คักแล้ว คักเถอะดอก
โอ้ยไผย่องก็ย่องผู้เดียวก็ได้ดอก
อุ้ย มันงามได้นี่เนาะนี่รุ่นเนี่ย
นี่
อุ้ยพี่น้อง
วายมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
งามที่สุดเท่าที่เก็บมานี่
มาเบิ่งเด้อนี่เบิ่งสิงัด
นี่ งามที่สุดทั้งมื้อนี้
แม่นเบิ่งแน่นี่
งาม งามงามห่วยบ่แม่นเฮาเหยียบหัวเพิ่นอยู่บ่ใหญ่
ขาเพิ่น เหยียบสิแม่นเจ้าที่ข่อยแฮงนั่งเจ็บ
เจ้าบ่แม่นนางทับหัวแล้วล่ะบ่
เนี่ย
แต่ได้แซ่บ
นี่นะขาเพิ่นนี่
โอ้ยเลิศเนาะโทรมาแล้วก็ตาดีขอบคุณฝรั่งบ่ได้เบิ่น
ฝรั่งพ่ออันขี้กาขนาด
บ่
เอออันนี้ก็เล่าพ่อ
เอา
อันนี้บ่แม่นเล่านางทับแตกมันแล้ว
เล่านางทับแท้
มึงเล่านางขอโทษขอไปพ่อแม่พี่น้อง
เล่าคือนางทับแต่เล่า
ไปโอ้ยเล่ากันเอา ลูกบ่ขึ้นปัทนีโอ้ยกินข้าวเหนียวหลายกับข้าวเจ้า
กับข้าวเจ้า
โอ้ยสุดยอดเลย
นี่แหละกันเพื่อนเกิดเกิด
ก็ได้อยู่บ่แม่นว่าบ่ได้เนาะก็ได้กันอยู่
เออ ได้อยู่
ได้อยู่เห็ดนั่น
ได้
อันนี้ยายมากินที่กันนี่
แม่นบ่แซ่บมันแซ่บ
แซ่บกว่าดิ
นี่ พี่น้องจ๋า นี่
ตุปุอยู่เนาะ
ตัวปูอยู่นี่ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดหยังก่อเห็ดกอ
เห็ดกอ
เนาะ งามค่ะกุ้ยแซ่บพร้อม
แซ่บ
ลืมทายโอ้ย ข้าจะตื่นเต้นลืมกดใจอีก ปาด
เห็นว่านึงอ่ะ
แมนแมนแมน
มันดอกไงดิ
ปาดพูน่ะพูน่ะ
พูดอ่ะ นี่ใหญ่
แมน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 
แม่นบดดิน่ะ
เฮ้ยแมนแมนแมนโอ้ยนี่
ที่กองงาก็มีอยู่
พี่น้องเออ ดูดูดู ปาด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 พี่บักย่างหลายหนึ่ง มาเด้อมาเด้อยายจอย เฮ็ดหลายหลาย เล่มเล่มบ่ต้องพี่มาเล่มมาพี่เป็นจุ่มเลยเอ้ย ใหญ่อยู่ มันก็ใหญ่อยู่นั่นล่ะ พอได้เล่มอยู่ ข่อยอาจจะมาบ่ถึง ข่อยย่างมาบ่ถึง ข่อยย่างกาย
เดินไกลใช่ไหม
ใช่ ย่างกาย
กำลังขึ้นตาดีเถอะวะ
โอ้ยมันก็เลื่อนเจินเถินอยู่ เนี่ยออมโพเฮียกระมองที่ข่อยที่เขาว่าสีขาวนั่นแหละแล้วน้องมาบ่ถึง <laughs> ก็โอเคอยู่ นี่มาเก็บเอาจุ่มนี่ ทั้งปุ่นพี่หน้าแล้วเล่มมาแล้ว ก็โอเคอยู่เนาะ ก็พ่อได้เก็บอยู่เห็ดขาดน้ำ
อยากมาพี่น้อง มาเล่นน้ำกันต่อ
ก็พอดีละอาทิตย์หน้ามันฝนมันสิตกกันเนาะ
แต่มันโตมันก็สิขึ้นอีกอยู่
มันก็ขึ้นมามันเสียมันหลายอยู่แหม
มีแต่เห็ดทั้งนั้นแหละ
มีแต่ปลามีแต่เห็ดอันนี้ละปลานี่
แล้วก็เลยเข้าไปผุนทั้งโรงงานกับแม่เนาะมองที่เขาไปเก็บ
แมน ถ้ามันก็เป็นพืชเป็นพืชเจ้าเบี้ยมันทุกปีน่ะเนาะ
วาย แล้วก็ข้างในปลาน่ะแม่
เออข้างในปลา
ข้างในปลาน่ะจ้ะ
ที่เข้าไปแล้วแยกออกไปทางขวาซ้ายมือเนาะ
แมน แมนวายแต่มันต้องย่างหมุดเขาในปลาตัวนั้นเนาะแต่ว่าเห็ดหลายเด้
แมน ได้นั่นแหละ
หลายหลาย โอ้โห ตัวนี้มันแห้งบ่เอาเด้อ ตัวใดเราแห้งคักก็สิบ่เก็บเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย มันไว้ให้เพิ่นถืกน้ำเพิ่นก็สิใหญ่อยู่มั้งเนาะ
เออ ถืกน้ำมันสิใหญ่ พอดีเราเขาว่าอาทิตย์หน้า
แม่น
สิตกจัก 3-4 มื้อนะ
มื้อนี้เขาก็ว่าฝนตกนะ แต่ว่าคือบ่ตกบุนี่
ตกคือตกหน่อย
ตกหน่อยๆ แม่น ตกหน่อยตกหลายเขาก็เอิ้นว่าตก
อ้าว ได้ยินบ่เสียงท้องฮ้อง
หิวข้าวอีกแล้วบ่
บ่ พยาธิหลาย
<laughs> พยาธิตีกัน พยาธิว่าข่อยสิเอาลาบเนื้อตัวนี้ ข่อยสิเอาปลาจ่อม ข่อยสิเอาอันกระดูกหมู ตีกัน
แย่งกัน
แย่งกัน
นี่มันแสบเป็นบักพริกอันนั้น น้ำปลาจ่อม
สงสัย ไอ้ตาลเพิ่นข่อยอันแพทย์เว้าให้เพิ่นฟังว่าพี่จอยน่ะ พริกลูกโดดน่ะใส่ให้แกไปกี่เม็ดแกก็กินจนหมด
กินจนหมดเสียดาย
ไอ้ตาลเพิ่นติดไปนำเพิ่นพี่จอย
เออ
เพิ่นละมันอันแบบว่าเป็นถุงให้เพิ่นน่ะ เพิ่นตักกินทีละหน่อย เพิ่นก็แบ่งมากินอีกเมื่อวาน
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเห็นพริกแล้วเพิ่นอยากลองเพิ่นว่า
เออ
จอยนางก็ตัดเป็นชิ้นๆเด้ นางเอาช้อนจับจับ นางกิน โว้ย เผลอแป๊บเดียวแป๊บตาลเป็นไร กินพริกอะดิว่าซั่น <laughs> ข่อยเลยว่าคือกล้ากิน คนแกงยังบ่กินจักเทื่อ ก็อยากลองซีดซาดดูว่าซั่น นางตาแดงพี่จอยแต่ละตน โอ้ย ก็คนมาอยู่คือพี่หน้าเนี่ย มาแต่น้อยๆน่ะ มาใหญ่อยู่เนี่ย เออ แต่ว่ามักกิน มักกินอาหารอีสานบ้านเฮานางมัก พี่จอยอันกับแพทย์เฮ็ดหยังไปให้กินนี่แซ่บเบิด แซ่บ แกงส้มพี่จอยน่ะแซ่บคัก ไห้เลย <laughs> โอ้ย เห็ดงาม แม่นบ่ บักพริกแล้วหลาย ให้เรากิน พูดไปเอาทางพี่หน้าพุ่นเด้อ
เป็นเบี้ย เป็นเบี้ยกับลาบ
แม่น
ยายนี่เฮ็ดจนเซ็ง
เซ็งแล้วดอกแล้วหน่อย แล้วเหี่ยวพร้อม เดี๋ยวเอากระตามาเก็บ นี่จ้ะ ห่วย ได้เก็บเห็ดอยู่ตัวนี้
ได้เก็บอยู่
นึกว่าสิบ่มีเห็ดเนาะ พามาเล็มก่อน สองเอื้อยน้อยเพิ่น เอ้า สองเอื้อยน้อยเก็บเห็ด เอื้อยกับน้อง
เอื้อยกับน้องหัวสุมกัน
หัวจุ้มกันเลย
เก็บไว้น้องพุ่นน่ะ
เก็บรถ
มา พวกเราน่ะมาหัวสุมกันพุ่นน่ะ
พวกเราหัวจุ้มกันเลย
เอาอันนี้เคลือบทิ้ง
เมื่อกี้นี่แล่นเบาแวดแวดแวดบ่เปิดกล่อง
เออ
เลยผาดช็อตเด็ดซ้ำ
น่ะ
โอ้ย เงือดจะของ
บ่ได้ซ้ำ
เฮ้ยเงือดหลาย ซองมึงทางไต่ทางนี้มีบ่มองเฮ็ดมีบ่เก็บแต่ว่ามาซองทางพี่ <laughs> ซองหาเบิ่งเพื่อเพิ่นมี
มาสอง
เอ้ามีอยู่แต่ว่าเราพันใหญ่ นี่ ทำถนนนะมื้อนั้นมีบ่หลายๆอย่างไปทางพี่จอยอ้อมไปทางพุ่นก็มีเฮาย่างลงไปสุดพุ่นก็มี
มีเบิดแต่ว่ามัน
มี เออไปมาสุดยังเมื่อกี้
บ่ สุดจังเลย ข้าเอิ้นหาตะกัน ก็ไม่คิดฮอดหยังกระโดดกระเดีย
เขาเจ้าตกใจแลนหนีเบิดนั่นล่ะกวงเกิงก็ได้ จักสิเอิ้นเฮ็ดหยัง อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้อง
เอิ้นบ่ได้เอิ้นธรรมดาเป็นไสยัง
เอิ้น ทางนั้นก็แพททางนี้
เออทางนี้กันนะ
นี่ก็ตกใจอีหยัง
เอ้ยที่สนุก
อีหยัง
อยู่ใกล้ๆกันก็เอิ้นกันนี่น่ะตกใจคัก
อันตาเบิ่งข้าเบิ่งแต่เฮ็ดบ่ได้เบิ่งคนบ่ได้เฮ็ดคนยืนอยู่ข้างๆเฮ็ดหลาย
โอ้ยอันนี้นี่เฮ็ดเป็นที่ความ อันนี้เลิศอยู่นะนี่ เย่จ๋า บ่ต้องสงสัยว่านั่งได้หลายเด้อนั่งเอาแต่เบี้ยมันของเขาเจ้ามีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆของแพทย์น่ะสิหลายจักหน่อยแต่ว่าเก็บเอาแต่ลูกมัน
ของเหียบ่หลายดอกเพราะว่ากระต่ายเหียบ่หลายดอกเพราะว่าใหญ่เก็บใส่กระต่ายใหญ่เพราะว่า
แต่ เก็บใส่กระตาเอี้ยแม่น
ใหญ่มีคนอยู่กระตา
เออนี่คือบ่เอานี่ เอาเนี่ยจักหน่อย
เอาเลยจักหน่อย เอาจักหน่อยก็เอา
เบี้ยเพิ่นซาบหลาย
เอาไปลงน้ำแล้วหาบ่เห็นที่บ้าน
นั่นไหนค้างนะเอาให้แน่น่ะทั้งนั้นน่ะเห็นบ่ดอกใหญ่
ไปเบิ่งอยู่มันน้อย
บ่
ที่เบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่ไป
มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่พี่หน้าเบิ่งนี่ดอกเราเบิ่งนี่เบิ่งนี่หลายอยู่ดอกใหญ่เบิ่ง
ป๊าด
ไม่เขาเจ้าเก็บ มีคนมาแล้วตัวนี่แหม
ย่านแม่นอยู่ มันง่วงเอากวางมันไม่กิน
กวงสงสัยกวงดอกใหญ่อยู่เด้อนี่เป็นเวิ้งเลยนี่เห็นบ่
อยากฟังก็แม่นครับ
จ้าแม่น พ่อได้ ใหญ่อยู่ พ่อได้เก็บพ่อได้เล่มอยู่เนาะ นี่นะพี่น้อง วาดเลิศเลิศเลิศ
มันอยู่ในยามันเนาะ
แมนแมนเปิดขึ้นเบิ้งนี่หลายคัก พี่น้องเอ้ยมาเบิ้งเอาเก็บนั่นน่ะเก็บเก็บเก็บผู้น่ะว้ายงามคัก
มันอยู่ในยา
เนี่ยหลายหลายงามครับผู้น่ะผู้น่ะอู้พี่น้องน่ะ
เอา เป็นกออยู่
ว้าย แต่ว่าเหี่ยวเนาะ ส่งเหี่ยว บ่เป็นอย่างเหี่ยวก็เก็บได้
บ่เป็นหยัง ก็เครื่องเฮาไปตากแดดของน้อง
แม่น
มันใส่น้ำแล้วมันก็ขึ้นมาอีกดิ
อันน่ะเก็บเก็บไปเลยไปใส่กระตา
เอาไปตามมา
ง่าย บ่กระตาเจ้าไหมเอาอยู่ในโทมัดติเออเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันก็ได้เอา ไปแบ่งกัน
เป็นหยัง
มันหน่อยโพดบ่นะเออได้อยู่ได้อยู่บ่น้อยดอกใหญ่อยู่
เอ้ายุงก็มาตอม
แม่นบ่แม่นยุงนี่หิน
เห็นบ่
แม่นมันกัดแพทคัก
โอ้สร้างเป็น
กัดพู้นน่ะพี่น้องงามอยู่เด้เนาะ
เด้นะน้องน้อง
พู้นน่ะได้งามงามพี่น้อง
อยู่ใต้นี่ก็มี
จ้ะย่างมาโดนเติมเขาก็มาโผล่งามๆนี่ล่ะ
เอ้า
ว้ายแม่นหยังล่ะ
มันปักมือ
อุ้ยพูดพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นหยังบ่
เอาเหยียบไว้เหยียบ
เหยียบไปอยู่เด้อ
ถุงมือก็ไม่ได้ใส่
ถุงมือมาอยู่บ่พากันใส่
มันหอนไหม
มันฮ้อน มันเกะกะนำเนาะ เออไข่อยู่ตัวละได้เล่มอยู่เนาะนี่ก็ใหญ่อยู่
มันเห็นแล้วมัน
แม่น
มันหยามันบ่เก็บข้ามเก็บเอาดิ
พี่นะออกมาหอดพี่น้อง แมงฮีนมันบ่แม่นยุงเด้อพี่นะจ้าฮีนฮีนฮีน
มาที่นาน
อันแมนอยู่ แพทย์ก็มีได้ในรถแต่ว่าลืมนึกถึง มีอยู่ในรถนะเปิดหาเบิ่งก่อน มันสนอยู่ในหญ้านี่เห็นบ่นี่มันสนอยู่จังซี่พี่โอ้โหจะละเราเหี่ยวแต่ละตนเออเอาไว้นี่ล่ะเหี่ยวเหี่ยวถิ่มเบิดพี่นะว้ายงามอยู่เนาะ
เนี่ยคือว่าฝนมันตกก็มันสิ
แมนถ้าฝนตกลงมาเนี่ยนะ
มันสิออกหา
แม่น
เพราะว่ามันเสียมันหลายอยู่ไง
จ้ะดงเพิ่นเลยนะดงเพิ่นเนาะแถวนี้
บ่เคยเห็นบ่เคยเก็บเห็ดมันปูต้องหลาย
แม่นบ่มันมีอยู่ได้อยู่หม่องหนึงอยู่อันวิบ่อน่ะมีที่อยู่อยู่เด้อสิเอาในหนองส่งให้เด้อ
มันจะอยู่ป่าอยู่
อยู่เนี่ย
ไปหาป่านั่นทางในเมี่ยงน่ะมันบ่มีดิ
บ่มีบ่มีเดี๋ยวสิมีหมองอยู่เดี๋ยวสิ <laughs> เอ้ยคนอารมณ์ดีเนาะไปกันแล้วบ่มีหมองล่ะ หัวหล่ออย่างเดียว สนุกสนานจ้ะแม่นมันละมวนได้บัดนี้ โอ้โหจะไป <laughs> แต่ว่าเว้าหยังกันบัดนี้โดนๆเว้ากันเทื่อนึงใครอยู่ เพราะว่าเราก็บ่ได้มีเวลาบ่น้ำเจ้าโดนปานนั้นดอกโดนๆเทื่อเพราะมื้อวานบ่ได้ออกไปไสกันเด้ แพทย์น่ะลงทะเลอยู่ แต่ว่าลงข้าวเดียว แต่ว่าเราบ่ได้ไปนำเราไปงานศพเราไปงานศพหมู่เราแล้วเราก็กลับเลยบ่ได้ไปนำกัน <laughs> ข่อยก็เมียพ่อข่อยแล้วว่าติบ่ให้กินข่อยก็สิเมียว่าติพี่น้องกำลังอ่อนๆ <laughs> พี่น้องแพทเจอเห็ดอีหยังนี้ เขาเจ้าเอิ้นเห็ดอีหยังก็เฮ็ด แต่ว่าแพทก็บ่มั่นใจเด้อว่ามันแม่นเห็ดตัวที่เพิ่นเก็บกันบ่ เนาะ นี่ เห็ดอีหยังนี่ แต่ว่าเห็นคล้ายๆ คลับคล้ากับเขาเจ้าเพิ่นพากันเก็บอยู่ แต่ว่าแพทก็บ่ฮู้เด้อจ้ะ นี่ <laughs> เห็ดอีหยัง เห็ดเบี้ยบ่ บ่เคยกินเนาะ แต่ว่าเห็นคลับคล้ายคลับคลามันมีคนเพิ่นเคยเก็บอยู่ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นเห็ดหยัง
เบิ่งทางหลังมันด้วย
เบิ่งทางหลังดู
เอ้า มันคือดึงออกยากแท้น้อง
เพิ่นขึ้นในขอน แม่นบ่ บ่แม่นหรอกมั้ง
เอ้ย บ่แม่น
เหม็นบ่
เอ้ย บ่เหม็น
บ่เหม็น แต่ก็บ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง
คือจังมันกิน คือจังเห็ดขอนบ้านเฮา
เนาะ คือ
เบิ่งดิ เบิ่งดิ
กินคือเห็ดขอน แต่ว่าบ่มั่นใจ บ่กินเด้อพี่น้อง บ่มั่นใจจ้ะ
จ่งไว้สักตี
สิจ่งไว้ยังได้สามดอกก็ต้องเก็บ เก็บเล็กผสมน้อย
เกิดสองดอกก็เก็บสองดอก
เก็บจ้ะ เก็บเล็กผสมน้อยจ้า ได้หลายเอง เห็นบ่ในกะต่านี่ โอ้ย มีแต่ดอกให้น้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ด เอ้ย เบิ่งติล่ะ เฮาก็สิเลือกเก็บเอาแต่ที่เพิ่น ห่วย แม่นหยังทางนั้นคือหัวดีแท้ <laughs> ได้ยินแต่เสียงเพิ่นเออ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 อยู่ คนอารมณ์ดี คันเขาก็เอื้อยเพิ่นนะหังคัก เอื้อยแล้วก็หัวอย่างเดียว น้องแล้วเว้าหยัง เอื้อยเก้าก็หัว เอื้อยแล้วจอบแต่สิหัว เนี่ยนะ ถ้าฝนตกลงมา ถ้าเราใหญ่นะ สุดยอดเลยแหละ เห็ดหลายหลาย อุ้ย เจออีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เห็นไหมคะ ดอกเราจะมันงามเด้อนี่ ขาใหญ่ๆ ซะละนี่ นี่ ขาเราใหญ่สุดยอด นี่ ออกจนว่าเฒ่านี่จาก เราเหี่ยวเบิดเลย จะสร้างปีหน้าเราสิเอา เราสิเฮ็ดมาให้กิน ก็ถ่ากินนำเพิ่น นี่ แล้วเลือดตนเห็ดเนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เห็นหยังบ่ นี่ จนว่าเฒ่าเบิดแล้วนี่ แล้วบ่ได้เฒ่าดอก มันขาดน้ำซื่อๆ พี่น้องจ๋า เนาะ ไปให้พี่นาง เห็ดนี่แซ่บเด้อจ้ะเด้อ คนพื้นที่คนเดนมาร์ก เขาเจ้ากินอยู่เด้อจ้ะเด้อ นี่ เขาเจ้าเห็นนี่ กินเลยแหละ จ้ะ ไปละพ่อแม่พี่น้องได้ซ้ำนี่ละจ้ะ เห็ด เอาเก็บเอาเห็ดอันใหญ่ๆนี่ เห็ดใหญ่ๆนั่น เก็บเอา
เอามาใส่หลาย
ได้หลายอยู่ ไปจกเอา พุ้นน่ะ เบิ่งขาแต่ละขา ไปแล้วจ้ะ ใส่เบิ่งเอื้อยดู เอื้อยได้หลาย โอ้โห พุ้นน่ะ
โอ้ย เอื้อยก็ได้หลาย
เลิศ เลิศ เลิศค่ะ เลิศ พุ้นน่ะ ว้าย งามเนาะ
ตัวงาม
งาม งามคัก งาม
เอาไปเฮ็ด เอาไปฝากอีแม่นะ
อุ้ย เอา
บ่ เดี๋ยวแพทแบ่งกับพี่จอยนี่ คนละครึ่งให้เราไปเลยตัวนั้นเออ
เอาไป
ไป นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนั้นก็ให้พี่หน้าไป ตัวนี้เฮาก็แบ่งกันคนละครึ่งคนละหน่อย ซ้ำสิกิน พอกิน
งวดหน้าไป มาเอาไหม
แม่น ขอบคุณทุก แบ่งกันไปกินก่อน ไปแล้วนะคะ มื้อนี้สี่สหาย แม่นสี่บ่ล่ะ สอง สี่ แม่นแม่น ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ มามวนๆ ฟินๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ รักนะ จุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
จ้า จ้า พักผ่อนเด้อ